ครับสวัสดีครับช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรครับโดยบ่าวศักดิ์ศรีเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องลบห่อนเนาะครับ มาพักอยู่ใน สวนป่านะครับของอ้ายเพิ่นโอ้ยจะเป็นงามเด้อพี่น้องเด้อ ป่า ไอ้ต้นยางนาเนาะครับเนาะ งามขนาดเลยเนาะ โอ้บ่น่าเชื่อว่าอยู่ในกลางทงเนาะครับพี่น้อง แถวๆนี้ มีแต่เขามีแต่น้ำเนาะครับเนาะ โอ้บ่น่าเชื่อเนาะครับ ว่าสิมีสวนป่า โอ้มีแต่สวนป่าล้วนๆโอ้เราคือใจแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่ล่ะโอ้ต้นยาง โคตรขนาดเนาะครับ โอ้มีแนวผสมผสานอีกเก่งแท้ คุณนะครับไปพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่น
อ้าว
ครับสวัสดีครับไอ้
อ้าวหวัดดี
โอ้พี่บุญเชิดทองอ้วนนะครับ
อ่า
ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มงัวนะครับ คุณนะถ้าสิให้เห็นหน้าตาอันรอของเรานะครับเราต้องเสียสละใบกล้วยสักคนหนึ่งใบ <laughs> ปลูกหลายปานใดครับต้นยางนานี่ครับไอ้
600กว่าต้น
600กว่า
แม่น
ปาติโทพี่น้อง600กว่าต้น
600ต้น
อุ้ยได้จักปีแล้วนี่ครับนี่
2 ปีกับ กุมภามีนาเมษากับ2
2ปี
เดือน
อู้2 ปี 2 เดือน
แม่น2 ปี 2 เดือน
ลองยืนมือเบิ่งล่ะครับไอ้มันสูงปานใดเดี๋ยวนี้
ยื่นมือ อ้าว
โอ้บ่ทันถึงอันนี้อยู่ครับมือนั่นต้นมันสูงแฮงครับขนาด2ปีกว่า
แส ดงว่า ปีละเม็ด
ปีละเมตร
เนาะ
โอ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจอยากปลูกนะครับปีละเมตรอ้ายแล้วว่าพุ่น
ปีละเม็ดปีละเม็ดเพราะว่า อ่า
โอ้ยงามครับขนาดพี่น้อง
ก็เอาปีละเม็ด
ปีละเมตรว้านี่ ในขณะที่เฮ็ดนี่ก็ปลูก แซมด้วยหญ้ากับอิหยังนั่นนี่ครับทั้งกลางๆนี่
แตงแตง
โอ้ปลูกบักแตงพร้อม
แม่น
มันบ่สับหากบ่อ้าย
ก็ ส่วนหนึ่งก็มีอยู่แต่ว่าหากเพิ่นนี่เพิ่นสิลงกับพื้น ลงทั้งลึกหลายกว่านะ
โอ้หากเพิ่นโอ้บ่ต้องย้านว่าง่ายๆซะครับ
บ่ต้อง แม่นบ่ต้องยาก
ซ้ำบำรุงเพิ่นไปในโตบ่ครับอ้าย
ใส่ฝุ่นเพิ่นเด้อ
ใส่ฝุ่นเอ้ยพี่น้อง
อ่า
ผมว่าในประเทศไทยบ่มีผู้ใดเฮ็ดคืออ้ายแล้วเด้อครับ
แปลกครับ
แปลกอีหลีครับพี่น้องจังติล่ะปลูกบักแตงโอ้ยบักแตงก็งามอีหลีครับพี่น้องเด้
อ่า ก็ได้ปุ๋ยธรรมชาติอีก
โอ้อุ้ยแนวคิดนี่สุดยอดแฮงครับ
ปุ๋ยจาก
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นพี่น้อง
แหนแดง
ปุ๋ยจากแหนแดงก็มี
แม่นนี่แหละปุ๋ยจากแหนแดงมาใส่นี่
โอ้มันใหญ่มากได้กินบักแตงพร้อม
แม่นได้กินหมักแตงอันนี้ก็ใหญ่พร้อม
อู้แนวคิดดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อกล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าลองผิดลองถูก
แม่น
เพราะว่าผม บ่าวศักดิ์ศรีนี่บ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดสวนป่าล่ะมาเฮ็ดผสมผสานเข้าไปในสวนป่าอีกเนาะมีแต่ปลูกต้นยางกับ ต้นยางอย่างเดียว ตัวนี้เรามีหอดหญ้าหญ้าเป็นหญ้าอิหยังครับนี่เห็นมันขึ้นอยู่เหลืออยู่บ่หลายปานใดนี่หญ้าหยังครับ
เนี่ย ในเปียเนี่ยในเปียพอได้ให้งัว
อุ้ยพี่น้อง คือประโยชน์หลายอย่างกันแท้ นอกจากสิมีสวน อุ้ยมีหญ้าเนเปียพร้อมงามมีดีเด้อพี่น้อง อู้อ้ายแล้วเฮ็ดผสมผสานได้ดีแฮง ต้นสูง สูงกว่าบ่าวศักดิ์ศรีว่าสิ3เมตรหรือ4เมตรบุนี่ สูงแฮง อู้ปลูกก็หลายร้อยต้นนะครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นแบบโคกหนองนาเลยต้นนี้ครับมีน้ำมีหนองพร้อม
แม่นนี่คือใส่ไก่ใหญ่
ใส่ไก่ใหญ่
บ่แม่นใส่ไก่น้อยใส่ไก่
ปาติโทษพี่น้อง ได้ซับใหม่มาใส่อีกแล้วครับพี่น้อง ข้องตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าข้องใส่ไก่ใหญ่เด้อครับ โอ้ยข้องนกกระจอกเทศซะให้มันแล้วไปเนาะ โพดดีๆครับพี่น้องประมาณเมตรกว่าๆแต่ว่าบ่เลิกเด้อครับพี่น้อง อ้ายแล้วเอิ้นว่าข้องใส่ไก่ใหญ่แล้ววะครับ
10เซนนี่แหละประมาณ50เซน
โอ้ย10เซน
แต่ว่า มันสิถี่ไปบ่
อันไหนครับผม
นี่ <laughs> ยางหน้านี่
ย่างหน้าบ่
แม่น
ผมว่า
ถี่ไปบ่
ในมุมมองของผมถ้าอ้ายว่าสิใส่ไม้ผมว่ามันบ่ทีแล้วครับมันก็แข่งกันขึ้นไม้ก็ได้ลำงามครับผม ถ้าเอาใส่ต้นมันตรงได้เนาะ
ตรงดีอยู่
ตรงดีแห้งอู้ใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ่งที่ละต้นที่อ้ายแล้วยืนอยู่ครับพี่น้องคุณ
เพิ่นอยู่ได้อยู่ดีจังหน่อยนี่
โอ้ยประมาณ4เมตรพี่น้อง
เกือบ
เกือบ4เมตรเนาะครับ
อวบก็อวบ
ปลูกแค่ 2ปี
2 ปี 2 เดือนครับบอก
2ปี 2เดือนเอาเบิร์ดได้เลยครับนี่บอกเบิร์ดเลยนี่2ปี2เดือนบ่มีกักครับพี่น้อง
โมเมนปลูก เบี้ยได้ปลูกเม็ด
ปลูก
เอาเม็ดมาเสียบนี่
โอ้ยเอาเม็ดมาเสียบอีก
เอาเม็ดมาเสียบ
บ่แม่นเอาเบี้ยใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่เอาเม็ดมาเสียบได้นี่ ปัดติโท มาคักแท้ เข้ามาในสวนนี่รู้สึกห่มเย็นคักเด้อพี่น้องเด้อเย็นสบายแห้ง อ้ายเราผสมผสานไปในนี่ซ้ำย่างหน้าเราสิใหญ่เนาะครับแล้วก็ กล้วยหอมทองตายละหมากมันกล้วยหอมทองนี่มีอยู่บ่หมากมัน
พี่เด เล็กๆน้อยๆ
ติโท ห้วยไล่ได้ตัวนี้ครับพี่น้อง
ไล่เสริม
โอ้ย นอกจากนี้เล่ากับปลูก อันนี้น้ำครับกล้วยหอมทอง
แต่ว่า ปีนี้ละ เริ่มเฮ็ดปีนี้สิเอาเบิดแปลงเลย
ปีนี้เทียดหยังก็ครับผม
ลงเฮ็ด
ล่องเห็ด
ผู้ใดมีเฮ็ดเฒ่าเฮ็ดอันนี้ประกาศรับซื้อเด้อราคางาม
โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดละโงก
เห็ดเฒ่าบ่ได้ทีมดอกบานอยู่ในป่าบานนี่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดเพิง เฮ็ดย่าง รับซื้อเบิด
เห็ดละโงกเห็ดเพิงเห็ดย่าง
เฮ็ดเฒ่าเด้อ เฮ็ดหนุ่มบ่ซื้อ
เห็ดหนุ่มบ่ซื้อว้าย
ยันแพงนะ
บ่คือผู้สาวตัวนี้เนาะ เห็ดหนุ่มบ่ซื้ออ้ายเราว่าอ้ายเราซื้อเห็ดเฒ่า
เฒ่าซ้ำนึง
ผู้ใดไปเก็บเห็ดแล้วเห็นเห็ดเฒ่าเนาะครับ
อย่าเอาถิ่มเด้อราคางามขีดละ
ยาวถิ่มครับราคางามเอามาถิ่มอยู่หน้าเล่าพี่ครับ
ให้ขีดละ
ให้เขียดละ เอาถ้าแนวนี้ยามเขาขูดตีนเห็ดนั่นเอาอยู่บ่
ขูดตีนเห็ดโอ้ย
เป็นเห็ดซ้ำบ่ปีหรือบ่ดีทอเอานะเอามันอันนี้เลยบ่ครับ
บ่ดีเท่าดอกมันหรอกคัน ขูดมันก็ขูดเจ้าของเองขูดแม่นอยู่เจ้าของขูดเอง
อุ้ยอ้ายเราสิเพาะเห็ดแล้วครับเป็นแนวคิดที่ดีแห้งเพราะว่าตอนนี้
สิลองเบิ่งนะ
ต้นยางก็ใหญ่แห้ง
กำลังดีมีคนถามว่าใหญ่ส่ำใดใส่เห็ดได้
โอ้มีคนถามคือกัน
แม่นที่จริง
ก็เลย ใหญ่ซ้ำนี่ใส่ได้แล้วบ่ครับ
ใส่มาแต่กล้านี่ดีที่สุดเฮาสิบ่ได้เปลืองเชื้อเห็ด
ใส่ โอ้
แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
เนี่ย
คันแนวนั้น
เพิ่นก็สินานใหญ่
แม่นก็สินานใหญ่เฮาสิปลูกอันอื่นก็บ่ได้นะ
โอ้ ถ้าใส่มาแต่พุ่นเชื่อเพิ่นกับไอ้ปุ๋ยเคมีเพิ่นสิมีผลกัน
แม่นยาฆ่าแมลงเพิ่นสิตาย
ตัวนี้แสดงว่าอ้ายก็ช่วงแรกๆอ้ายก็เพี้ยนด้วยปุ๋ยคอกน้ำปุ๋ยเคมีน้ำปุ๋ยหมักน้ำจังซี่เนาะครับเนาะ
แม่ นทั้งสองปุ๋ยนั่นล่ะ
โอ้พี่น้องถ้าสิให้มันใหญ่ไว้มันก็มีหลักสูตรอยู่เด้อพี่น้อง
คันอยากใส่เชื้อเห็ดแต่ตอนนั้นมันหัน ต้นยางเฮาสิขาดการบำรุงนะมันสิใหญ่ช้าแน่
นี่สวน
แต่ตอนนี้เริ่ม
กล้วยก็มี เอาไว้มือหลังเนาะครับจังแต่งใบแล้วบ่าวศักดิ์ศรีสิมาถ่ายงามๆให้เบิ่ง
กล้วยโดนสารพิษ
กล้วยโดนสารพิษโอ้ย
บ่ทันได้ตัดแต่งอยู่
ไอ้เราบ่ได้ตัดแต่ง อันนี้น่าจะเป็นข้องใส่ไก่น้อยครับพี่น้อง
ใส่ไก่น้อยตัวนี้
ป้าโถมาสวนนี่ เห็นใส่ไก่น้อยใส่ไก่ใหญ่คุ้มค่าดีกับการมาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เบิ่งโค้งเขียวให้แน่นี่
โอ้ยคนละฟิวมาโผดมาเหลือแต่
คนละคุย
ซ้ำปื้อๆครับว่าแม่นขี่รถล้มเด้อครับพี่น้องปื๊ดโถ อู้ยปลูกได้จักปีแล้วนี่ครับพี่น้องใช่
ปีกว่าๆหั่นน่ะนี่บ่ทันพอสอง ปีกว่า
พูดปีกว่างาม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 พี่น้อง มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้แตนเบียนบาคอนมาอีกเด้อครับเกษตรออยเพิ่นเอามาแจกให้เมื่อกี้เห็นไปอบรมมา ก็สิเอามาให้อ้ายเพิ่นในการช่วยป้องกันหนอนหัวดำอีกเนาะครับเนาะมื้อนี้สิมาปล่อยลงแปลงอีกในส่วนหนึ่งเนาะครับ เฮามาเรียนรู้วิธีการใส่แตนเบียนนำก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับในการใส่แตนเบียน อันตะกี้มันเป็นหยังนี่ครับมันเป็นป่าอยู่แล้วบ่มาปลูกนี่
เป็นนา
เป็นนา
เป็นที่นา
เอาตะกี้ก็เฮ็ดนา
เฮ็ดนา
เอา จังไดคือได้มาเฮ็ดป่าเนาะตะกี้เฮ็ดนาว่าซั่น
มัน
มันบ่ดีสมมุติอ้ายเฮ็ดนานั่นคือได้มาเฮ็ดป่า
เฮ็ดนาในเฮ็ดหลายเทื่อตัวล่ะ
โอ้โหเฮ็ดนามันเฮ็ดหลายเทื่อมันก็เปลืองหลายเทื่อ
แม่นบ่มีว่ากำไรมีแต่เปลือง
มีแต่เปลืองโอ้ยอ้ายเราก็เว้าถูกเนาะปุ๋ยแพงๆเนาะอ้ายเนาะ
ป่านี่ชาติหนึ่งนี่จบ
โอ้ศาสตร์เดียวจบเลย อู้ยต้นใหญ่เกือบซ้ำแขนบ่าวศักดิ์ศรีเนาะ
100 ปี200 ปีนี่มีรุ่นนะนี่ คันอยากอยู่เบิ่งก็
มันคืองามแต่ว่าอ้าย
มันมักตัวละดินสภาพแบบความชื้นหลายๆ
แล้วก็มันอยู่ใกล้คลองใส่ไก่ใหญ่นำอยู่บ่ครับ
แม่นอาหารน้ำ ครบตลอดปี
โอ้ยพี่น้องผู้ใดสิปลูกป่า เบิ่งเอาเด้อครับ อย่าสิไปหวงพื้นที่ได้ครับเฮ็ดคืออ้ายเล่านี่มีน้ำ มีปุ๋ย นะครับ บัดนี้พอดันได้อายุจัก2 ปีเนาะอ้ายจังสิลดการให้ปุ๋ยแม่นบ่บัดนี้
เคมีหยุดเลยเรื่องนี้
เคมีหยุด
หยุดแล้ว
โอ้ย
มีแต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่ลงน้ำมันนี่
ปุ๋ยเคมีอ้ายเราก็เศร้า
หยุดเพราะว่าสิเดินเฮ็ดเดินสวน
สิเดินเฮ็ด ผมสิได้หามาขายให้อยู่ดอกซื้ออยู่บ่แต่ผมหามา
ซื้อบ่อั้น
ซื้อ นี่นะครับมันเป็นธรรมชาติเพิ่นบ่ได้ฉีดยาเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิให้เบิ่งแมลงตามธรรมชาติก็มีได้แม่นบ่นี่
เพราะว่า แม่นแมลงตัวนี้เอาขึ้นเบิ่งคักนี่เพิ่นสิเฮ็ดปุ๋ยให้เฮาได้นี่ ขี้เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดปุ๋ยบ่อ้ายโอ้
แม่นขี้เพิ่นลงนี่ก็เป็นปุ๋ย
เพิ่นมีโตมันอยู่บ่
นี่
จักหน่อยแตนเบียนผมมากินเบิดได้นี่
ก็บ่ต้องนี่ละ
เดี๋ยวผมสิมาแกะเบิ่งอยู่ลางมือเพราะว่าแตนเบียนมันกินม่วนนี้นำ
บ่
ครับ
เขาเอิ้นอิหยังม่วนใบวะเนี่ย
แมงม่วนใบบ่
นี่นอนม่วนนี่
นั่นเด้ยังเขียวๆอยู่นั่นเป็นจังได๋ โอ้ยพี่น้อง
แต่ว่า
บ่ได้ใส่สารเคมี
ก็ปล่อยเพิ่น้
โอ นี่เพิ่นเป็นลักษณะเหลืองๆแนวนี้ โอ้พี่น้องกำลังเคยเห็น
แต่ว่าหลายแฮง
หลายครับพุ่นๆนะครับเต็มต้นอยู่อ้ายเราบ่ขาเราบอกว่าเฮ็ดปุ๋ย
ปุ๋ยคือขี้มันก็หล่นลงก็เป็นปุ๋ยทันทีเลย
โอ้ แนวความคิดของอ้ายเรา
แต่ว่า มันก็
เอาละอ้ายคือบ่แต่งกิ่งเนาะคือหมู่เพิ่นแต่งจนโหลนเป็นจังไดคือ
แต่งจริงถ้า
ได้
มันกินนี่ มันก็เบิดตัวปรุงอาหารนั่นเด้
โอ้ถ้าเฮาแต่งกิ่งไปคือจังเขาน่ะคือจังใน YouTube น่ะถ้าแมงอันนี้กินปุ๊บมันสิบ่มีใบบ่มียอด
บ่มีตัวปรุงอาหารนี่ตัวนี้มันก็เหลือมัน
โอ้ ยังน้อยใบแก่มันก็ยังเหลืออยู่ในนี่
ยังเหลือซอยเหลือต้น
เบิ่งนะครับผมสิถอยมาให้เบิ่งทรงผมกับอ้ายแล้วยืน
นี่ตัวนี้เห็นบ่มันกินอย่างหลายนี่
นั่นนะครับเบิ่งติล่ะแมงมันกิน
แต่ว่าตัวนี้มันเหลือนี่
โอ
มันก็ซอย้กัน
ถ้าเฮาตัดนี่ถ้าเกิดว่ามันกินมันก็สิหยุดชะงักการเจริญเติบโต
บ่ต้องห่วง หยุด บ่มีเครื่องมือปรุงอาหารเด้
บ่มีเครื่องมือปรุง
แต่ว่าเราต้องจงไว้
อู้พี่น้อง
ถึงเวลาเขาสลัดเองนี่
เบิ่ง โอ้
เขาสลัดเองนี่เขาเริ่มแล้วเนี่ย เริ่มสิหลอดลงหลอดลง
เขาเริ่มสิบ่มุกจักหน่อยเขาก็สิแก่แล้วก็ตายไปเอง
สลัดเขาของเขาเอง
โอ
แต่ว่าแต่ง้กิ่งมันก็งามแต่ว่า ต้นโตเขาเองเขาก็สิบ่มักให้เฮ็ดเขาหรอก
โอ้ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
นะ มาเฮาสิเบิ่งงามแต่ว่า ธรรมชาติเขาสิมักบ่เขาอาจสิบ่มักเฮาก็เลยบ่ฝืนเขา
อืม นี่ครับพี่น้อง โซนที่อ้ายเพิ่นว่า ตะกินเป็นไหนาครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิไทยเบิ่งกะคัก นั่นเด้พี่น้องเป็นไหนาอีหลีเพิ่นบ่ได้ตัว บ้านนี้เป็นหมู่บ้านทั้งหน้านั่นเป็นหนทางทั้งมีเฮือนนะครับเป็นหนทาง มีเสาไฟ ทุกคนสิมีหน้าเบิดครับแต่ว่าบ่มีป่ามีอยู่นี่หม่องเดียวครับ เบิดบ้าน จักหน่อยนี่คนก็สิเฮ็ดนำเบิดบ้านคือกัน ตรงนี้ที่เดียวโอ้ คันนาทองคำครับพี่น้องว่างนี้
มาเบิ่งโรงเชื้อเห็ดแล้วนี่
ตัวนี้ลงอุ้ยลงเสื้อเฮ็ดละไอ้แล้ววะ
สองดอกสองดอกบ่หลาย
ใส่เดี๋ยวนี้
<laughs> นี่มันสิเอาฝุ่นลงขุดรอบๆเอาฝุ่นลง แล้วก็หดให้เปียก นี่มีความชื้นอยู่เชื้อมันบ่ตายดอก
อ๋อ ไอ้สิขุดรอบๆนี้แล้วเอาเห็ดเอาเสื้อเห็ดมาลงนี่
ราด
ลาด
แล้วก็เอาฝุ่นลงแล้วก็
อู้เป็นวิธีการเฮ็ดเห็ดแบบบ้านเฮาได้เด้อนี่ครับ
แม่น ความชื้นได้บัด
ความชื้นเอาคุมไว้
หากมันมากิน ฝุ่นอยู่นี่ก็พอดีเชื้อเดินเข้านำราก
ตอนนี้เฮาทดลองแม่นบ่ครับอ้าย
ทดลอง
เดี๋ยวสิเขามาติดตามเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวมื้อใดได้เสื้อเห็ดมาสิเอามาฝาก แต่เห็ดเฒ่ามาสิโทรไปเอาเด้อกะซั่นเด้อมื้อใดได้เห็ดเฒ่า
ลุยเลย เอามาเลย
เห็ดไข่บ่เอาบ่
เห็ดไข่แฮ่งมักแรง
บ่
มักหลาย
ห้วยตอนแรกว่าสิให้ซื่อๆสิได้ขายแหน่พี่น้องว่ามากหลายว่าซั่น <laughs>
นี่มีแต่อวบๆรุ่นนี้
โอ้คืองามเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวอ้ายเราย่างไปก่อนเดี๋ยวเฮาถ่ายให้เบิ่ง ว่าความงามมันกักส่ำใด เฮานำอ้ายเราไปเนาะ
ตัวนี้มัน
อุ้ย
ใส่ฝุ่นตลอดนี่
โอ้ยพี่น้อง
ฝุ่นพรวด
คันแท่หน้าได้นี่ครับพี่น้อง
คันแท่หน้า นี่เด้
ระยะห่างจักเมตรอ้ายปลูกทั้งคันแท่หน้านี่
ตามใจฉัน
ตามใจฉัน
แม่น
กูแต่ว่าก็งามครับขนาดเฮ็ดระยะได้งามเดี๋ยวผมสิขอเทียบต้นนี้เบิ่งก่อนนะ นี่ ทฤษฎีอ้ายเราบ่ได้ตัดงาง่ายนะครับพี่น้อง เราสิให้งามันเดี่ยงบักคามันมีหนอนมีอิหยังมา
<laughs> โอ้
ปาโธ ซ้ำแขนนี่ขนาดมองสูงๆมันได้นี่ครับพี่น้องซ้ำแขนบ่าวศักดิ์ศรี ทั้งลุมพุ่น เอาหญ้าข้องหญ้าค่ามันก็ตายไปเองบ่อ้าย
ตายไปเองสู้เพิ่นบ่ได้หรอก
โอ้
บ่ต้องห่วงเรื่องหญ้า
ว่าแต่เฮาเลี้ยงตอนแรกให้เพิ่นงามว่าซั่นเถาะ
แม่นที่แรกนี่ก็ให้หญ้าท่วมไปเลยก็ได้
เอา <laughs> บ่เป็นหยังบ่ครับอ้าย
บ่เป็นหยังเพิ่นมักอยู่นำเพิ่นมักลี้อยู่นะ
โอ้เพิ่นมักลี้อยู่
ธรรมชาติเพิ่นลี้อยู่ตั่วล่ะ
เอ้ยต้นนี่4 เมตรกว่า ฝ่ายก็คืบแน่จักหน่อยพายุฤดูร้อนนะครับพี่น้องมื้อนี้
เออ
ตอนนี้สิลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้ออื่นครับวันอาทิตย์
นี่มาเบิ่งซุมอวบๆนี่จักหน่อย
โอ้ยพี่น้อง มันคือโพดคือเหลือแท้ โอ้ย เบิ่งได้หลายเนี่ยเด้อครับพี่น้องสิได้ไปซื้อไม้กันสั่นใหม่ ตัวนี้ กันอยู่บ่คือจังเห็นสั่นตลอดเวลายามถือ ป้าโถพี่น้องล่ำอวบก้ำขาว ต้นนี้นั่นซ้ำแข้งบ่าวศักดิ์ศรีได้เนี่ย โอ้ นี่สิให้เห็นว่าอ้ายเรา ก็บ่ได้ถิ่มคำว่าผสมผสานเด้อครับพี่น้อง มีกล้วยมีหยังพร้อมครับ
ใหญ่คือกันบ่ได้ใส่ปุ๋ยมาเบิ่ง
ใหญ่คือกันพี่น้องกล้วยบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ใหญ่คือกัน บักม่วงก็ปลูกตัวนี่
ม่วงก็ มี
โอ้ย
นี่เด้พร้อมใกล้สิตัดนี่ แบบบ่มีปุ๋ยเลยนี่
ตัดกล้วยเห็นบ่
แม่นให้ส้มเบิ่งให้มันกิน มันสิอยู่นำกันกับย่างนี่
ป้าโถพี่น้องมันเบิ่งเด้อพี่น้องว่ากล้วยอยู่กับย่างได้บ่เบิ่งต้นซะก่อนอยู่บ้างนี้
พอได้ หมุนขึ้นกับย่าง
โอ้ย กล้วยหอมทองบ่ครับนี่
หอมทอง
สู้กันกับย่างเลยเนาะนี่
สู้กัน บ่มีปุ๋ย
โอ้ยงาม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  พี่น้องเครือนี่มื้อนี้วันหยังอ้าย
มื้อนี้วันเสาร์
วันเสาร์วันจันทร์บ่าวศักดิ์ศรีเด้อสิเอาเครือนี่อีก
เชือดเลยแม่นบ่วันจันทร์
วันจันทร์ครับวันจันทร์
นี่ล่ะอยู่นำกันได้นี่ หากินนำกันได้ไประยะหนึ่งอยู่
โอ้แล้ว นี่ครับ
เบิดนี่ก็กินเห็ดบัดนี้
บ่น่าเชื่อนะครับพี่น้องว่าต้นยางกับกล้วยหอมสิอยู่นำกันได้
พี่เลี้ยงกันอย่างดี
เราบ่ใส่ปุ๋ยพร้อม อ่ะบู๊ยต้นนี่ซ้ำแข้งนี่ต้นไอ้ต้นยางหน้าเรา โอ้ยขาวจุนพูนพี่น้อง
เอาจุด
ขาวจุนพูนอวบ เฮ้ย เป็นได้จับเถอะวะ ใบเขียวงาม เศร้าใส่ปุ๋ยเคมีได้สักพักหนึ่งเด้อครับพี่น้องนี่อันนี้มันเน้นแต่อินทรีย์อย่างเดียว
ปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึงแล้วบ่ครับอ้าย
แม่นปีหนึ่ง
โอ้ยจักหน่อยสิได้มาชื่นมาชมแต่นี่ขนาดบ่ทันได้ฮอดหน้าฝนนี่
ปี
สุดยอดครับ
นี่ต้นใบ
โอ้ยอ้ายเราเฮ็ดได้ดีแฮงผมมันซ่อนแต่ยางนะเอ้าอันนี้วันจันทร์สิบ่ได้นำกันบ่นี่
มึงใบ วันจันทร์ก็อาจสูสีอยู่
โอ
ธรรมชาติ้
ยธรรมชาติงาม
เขียวแบบ
มันเอาไปบ่มงามเลยครับกล้วยแนวนี่
ผิวมันอันนี้วะ
ครับผิวมันดีแฮงคุณน่ะ พี่น้องบ่ต้องใส่แนวห่อพี่น้อง มันอยู่กับป่ากับธรรมชาติอ้ายเราเฮ็ดได้ดีแฮงนะ บ่น่าเชื่อเลยครับ ป่าธรรมชาติที่สามารถสร้างสรรค์อีหยังดีๆได้ขนาดนี้ โอ้ งามงามงามเอานี่ก็มีต่อเนื่องอยู่ตัวนี่
ตัวนี้ลูกเล็ก เล็กกำลัง
มาเบิ่งว่าสิมาเบิ่งแต่ย่างหน้าได้ครับมันเพิ่นไปพ้อปกล้วยก็เบิ่งกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ ผสมผสานกันหลายๆอย่าง สุดจุดปุดคันแท้นี่ยังมีอีกหลายนะครับแต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีสิให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มไปเรื่อยๆถ้าอ้ายน้องผู้ใดอยากเฮ็ดคือเรา
มะค่า
มาค่าเฮ้ยคนมีค่า มาค่าก็มี
มะค่า
ค่าผู้ใดอยากเฮ็ดคือไอ้ปิ๊กนะครับถือว่าเพิ่นก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านผู้หนึ่งนะครับเนาะที่ มีชื่อเสียงในด้านการเพาะปลูกและก็การเฮ็ดการเกษตรเนาะครับเนาะชาวบ้านเฮาก็ ยอมรับนับถือ เป็น ระดับต้นๆของหมู่บ้านครับระดับหนึ่งพุ่นล่ะปลูกป่านี่ยอมมีดีครับเฮ็ดได้ดีแฮง เอาสั้นๆมื้อนี้ฝนสิตกแล้วบ่าวศักดิ์ศรีซื้อกล้วยน้ำอ้ายเพิ่นไว้สิเอาเมื่อบ่มครับสิได้ขายวันหยังเนาะวันอังคาร
ค่ะ
ซ้ำนี้เด้อก็ได้สวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับ